สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นอ่าโหมดประชันกิลนะครับใน arena ที่เก้านะครับสำหรับ arena ที่เก้านะครับเซตที่ผมจะเล่นเนี่ยก็จะเป็นคุกกี้ อ่ารสน้ำหมึกนะครับเป็นผัดแรกนะครับส่วนผัดที่สองจะเป็นคุกกี้มันม่วงนะครับ ส่วนตัวเพชรสัตว์เลี้ยงนะครับ จะใช้ตัว พิราบสายไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอดู skin ก่อนนะว่าคุกกี้น้ำหมึกมี skin หรือเปล่า อ๋อมีแต่ผมยังไม่อ่ายังสุ่มไม่ได้นะครับ เพราะว่า skin เนี้ยได้จากการสุ่มกาชา แล้วก็ส่วนตัวสมบัตินะครับ จะใช้อีเตอร์ชีสทองคำนะครับ ไม้เท้า candy วิเศษ แล้วก็เยลลี่ม้ากระโดดนะครับสำหรับกติกาของ arena เนี้ยคือเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดและทำอ่าคะแนนทำลายนะครับ เมื่ออยู่ในสภาพขยายร่าง ก็คือประมาณว่าถ้าอยู่ในร่างอ่าถ้าอยู่ใน ร่างที่เป็นร่างใหญ่อะนะครับ ขยายร่างเนี่ยคะแนนจะเพิ่มนะครับ โอเค พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย สำหรับ arena นี้นะครับ ที่ผมจำได้ว่าด่านนี้เหมือนผมเคยเล่นนะ แต่ไม่ใช่เซตเนี้ยครับ ผมจำด่านนี้ได้เลย ก็คือกฎกติกาเดียวกันนะครับ ก็คือ อ่าเพิ่มคะแนนทำลายสิ่งกีดขวาง ผมจำได้เลยด่านนี้ แต่อันนี้คือจะไม่มีคุกกี้ตัวนั้นนะครับ นี่เราก็ต้องเน้น ทำลายสิ่งกีดขวางด้วย เอา เอาใหม่ครับ เมื่อกี้ผมน่าจะรีบโดดไป เออผมจำได้ละ ด่านเนี้ยเมื่อก่อนใช้เซตอะไร อ่าคุกกี้อะโวคาโดปะถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะคุกกี้ตัวนี้แหละที่เคยเล่นในด่านเนี้ยครับคุกกี้อะโวคาโด ผัดสองน่าจะเป็นมันม่วงเหมือนเดิมนะครับ เป็นเซตเซตนี้เลยที่อ่าเคยเล่นเมื่อก่อนที่ผ่านมา ผมว่าด่านนี้ได้คะแนนเยอะอยู่นะ โอเคพาร์ทสองครับคุกกี้มันม่วง นั่นไงว่าแล้วต้องตก โห มีคนได้ ห้าร้อยหกสิบสี่ล้านเลยครับ ได้เยอะอยู่นะ โอเค ก็ได้ไปห้าร้อยสี่สิบห้าล้าน ก็ถือว่าได้เยอะนะ โอเค โอเค ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโหมดประชันกิลใน Arena ที่ เก้า นะครับ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับ ในคลิปหน้าผมจะไปเล่น Arena อะไรนั้นนะครับ ก็รอติดตามชมได้ในคลิปหน้านะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ